กลับมาแล้วครับจากไปดื่มน้ำปัสสาวะ
ครับผม ครับเออครับ
มาเจ็ดสิบเอ็ดแก้ว
โอ้โห แม่ คุณคุณนะ
Track A
ครับ
มีปัญหานะครับ มีไหมไม่มีแล้ว เคลียร์แล้วนะครับวิ่งได้ทั้งสอง
เดี๋ยวแล้ว
track ครับ
พี่พันธ์จัดการเรียบร้อยแล้ว
อาจารย์พันธ์จัดการมาที่เรียบร้อย อันนี้เป็นคันสุดท้ายในรุ่นของ PROTurbo สามพัน
By Flex
เป็น D-Max All New Top Secret ครับ
<laughs>
ข้างๆหน้าแปะใบหยกเหลือเกิน
นะ <laughs> Demo car นะครับเนี่ย
เออ ถ้าใบหยก มาเล่นดีเซลอะต้องคาดอะไร
โอ้โห
ปิยเลิศ
อ่า
คอมมอนเรลอย่างเงี้ยเหรอ
อ่า
อ๋อปิยเลิศตึกสูง ก็ทีมแจ็คบางแยกแม่เขามีดูไบไง
อ่า ต้นดูไบ
เออต้นดูไบ อันนี้ เบียร์โอ้โห
<laughs> นี่ครับดูลีลาของ คุณพันธ์
คุณพันแม่สอดฮะ
อ่า โอท็อปอีกแล้วเหรอ
พันแม่สอดโอ้โหท่า สักวันเถอะวะเป้าแตกทีอ่ะกูขอร้องเลย คือ
หนึ่งศูนย์สามครับ ทรงวุฒิ พริ้งเพราะหรือโอท็อปโอท็อปยี่
แล้วเวลาแกอยู่บ้านแกชอบไลฟ์ด้วยนะแกกินเคยดูปะ
ใช่ใช่ใช่
ทำกับข้าวโชว์อย่างเงี้ย
แต่รถม้า
กูเห็นทุกเมนูเลยไข่ดาวไข่ดาว
โอท็อปขยี้ในรุ่นนี้จะต้องตัดตัวที่ เก้าจุดห้า วิครับ แต่ว่าใน run ที่หนึ่งวิ่งไปแล้ว แปดจุดแปดสองหนึ่ง X Remap อี ซี ยู แชมป์บางพี ที เอส ช่วงล่างซิ่งครับทรงวุฒิ พริ้งเพราะหรือว่า โอท็อป ครับเป็น ผู้บังคับพวงมาลัย
ครับ ถ้าหยุด burn ของอาจารย์พันแม่สอดเมื่อสักครู่นะครับเหมือนลิเกชัยยาเหมือนกันนะครับ โบกปีกออกเลยนะครับ
ผู้ที่เร็วที่สุดในรุ่นนี้คือ แปดจุดเจ็ดแปดหก ก็มาดูครับ ถ้ามาวิ่งขนาดนี้แล้ว burn ขนาดนี้แล้วก็ต้อง พยายามที่จะขึ้น ที่หนึ่งให้ได้
โอ้ยเหี้ยเต็มไปหมดเลยกุญแจรถกุญแจบ้าน
<laughs>
จะห้อยทำไมไม่เอาใส่กระเป๋าเป้อะไรวะ
ไม่ฝากใครไว้ ดูครับจะเร็วกว่า แปดจุดเจ็ด แล้วขึ้นไปยืนหนึ่งได้หรือเปล่า
ว้าว
แม่
เก้าจุดสามแปดเก้า
เก้าจุดสามครับ